ยังไงก็เป็นเธอเพียงแต่คนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงแต่คนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงแต่คนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงแต่คนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงแต่คนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงแต่คนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงแต่คนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงแต่คนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาล งามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลพี่ยอมให้เธอได้สมดังที่รมหมายแม้เจ็บเพียงไหนก็ทนไหวเป็นแค่คนธรรมดาแค่เธอยังมาพันนานามีแค่เขามารักที่พอผสมผสานความรักยังมีขมยังมีหวานก็อย่างเช่นโลกนี้ถ้ามีเธอต้องมีฉันอยู่ด้วยกันไม่ว่าจริงหรือว่าฝัน แค่ขอโอกาสเพียงขอให้ฉันได้พิสูจน์ก็ได้แต่คิดและคิดอยู่ไม่ว่าผิดหรือว่าถูกแล้วจะคิดแล้วก็จูบ ยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าพัมบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าพัมบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าพัมบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าพัมบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าพัมบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าพัมบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าพัมบาเธอนี่มันสวยตลอดกาล งามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอยากเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลพี่ยอมให้เธอได้สมดังที่รมหมายแม้เจ็บเพียงไหนก็ทนไหวเป็นแค่คนธรรมดาแค่เธอยอมมาพันนานามีแค่เขามารักที่พอผสมผสานความรักยังมีขมยังมีหวานก็อย่างเช่นโลกนี้ถ้ามีเธอต้องมีฉันอยู่ด้วยกันไม่ว่าจริงหรือว่าฝัน แค่ขอโอกาสเพียงขอให้ฉันได้พิสูจน์ก็ได้แต่คิดและคิดอยู่ไม่ว่าผิดหรือว่าถูกแล้วถ้าคิดแล้วก็จูบ ยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอยากเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอยากเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอยากเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอยากเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอยากเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอยากเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาล งามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลพี่ยอมให้เธอได้สมดังที่รมหมายแม้เจ็บเพียงไหนก็ทนไหวเป็นแค่คนธรรมดาแค่เธอยอมมาพันนานามีแค่เขามารักที่พอผสมผสานความรักยังมีขมยังมีหวานก็อย่างเช่นโลกนี้ถ้ามีเธอต้องมีฉันอยู่ด้วยกันไม่ว่าจริงหรือว่าฝัน แค่ขอโอกาสเพียงขอให้ฉันได้พิสูจน์ก็ได้แต่คิดและคิดอยู่ไม่ว่าผิดหรือว่าถูกแล้วถ้าคิดแล้วก็ ยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาล งามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลพี่ยอมให้เธอได้สมดังที่รมหมายแม้เจ็บเพียงไหนก็ทนไหวเป็นแค่คนธรรมดาแค่เธอยอมมาพันนานามีแค่เขามารักที่พอผสมผสานความรักยังมีขมยังมีหวานก็อย่างเช่นโลกนี้ถ้ามีเธอต้องมีฉันอยู่ด้วยกันไม่ว่าจริงหรือว่าฝัน แค่ขอโอกาสเพียงขอให้ฉันได้พิสูจน์ก็ได้แต่คิดและคิดอยู่ ยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาล งามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าสันทาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผำบาเธอนี่มันสวยตลอดกาลงามเลยอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาหากับผิดแปลพี่ยอมให้เธอได้สมดังที่รมหมายแม้เจ็บเพียงไหนก็ทนไหวเป็นแค่คนธรรมดาแค่เธอยังมาพันนานามีแค่เขามารักที่พอผสมผสานความรักยังมีขมยังมีหวานก็อย่างเช่นโลกนี้ถ้ามีเธอต้องมีฉันอยู่ด้วยกันไม่ว่าจริงหรือว่าฝัน แค่ขอโอกาสเพียงขอให้ฉันได้พิสูจน์ก็ได้แต่คิดและคิดอยู่ไม่ว่าผิดหรือว่าถูกแล้วถ้าคิดแล้วก็จูบ